มาในปัจจัยที่ 2 ครับผมนั่นก็คือการเพิ่มจำนวนครั้งในการฝึกของคุณครับ เดิมทีนะครับผมคือคุณเนี่ยนะครับยกได้นะครับสมมุติว่าท่า bench press ตัวนี้นะครับยกได้ 30 กิโลกรัมใช่ไหมครับเดิมทีคุณยกได้เนี่ยนะครับ10 ครั้งแล้วคุณหมดแรง ทีนี้นะครับสิ่งที่คุณควรต้องใส่ใจก่อนที่คุณจะเพิ่มน้ำหนัก นั่นคือการลองเพิ่มจำนวนครั้งให้ได้ก่อนนะครับผมเป็นการเพิ่ม volume หรือว่าเป็นการเพิ่มปริมาณการฝึก เป็นการสร้างความเครียดเพิ่มเติมให้กับกล้ามเนื้อของคุณนั่นเองครับผมนะครับเดิมทีคุณยก 10 ครั้งแล้วหมดแรงนะครับ คุณอาจจะให้เพื่อนของคุณมาช่วย save มาช่วย support หรือคุณอาจจะลองเค้นดูเองผ่านการฝึกแบบ force rep คือการเค้นแบบเค้นแบบนี้ครับผมคือแบบจากเดิมคือยกได้ 10 ใช่ไหมครับเอ้ย10แล้วแบบต้องเค้น 11 12 การเพิ่มจำนวนครั้งแม้เพียง 1-2 ครั้ง ก็มีผลในเรื่องของการกระตุ้นกล้ามเนื้อ ให้ตัวของกล้ามเนื้อของเราทำงานมากกว่าที่มันเคยทำและต้องทำงานในปริมาณที่สูงกว่าเดิมนั่นเองครับมันเป็นเหตุทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นได้ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ท่าทางในการฝึกแบบเดิมๆนั่นเองครับ